เอาละค่ะเรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับ นี่ครับถ้าดูตามข่าว คุณชวนเนี่ยสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เต็มที่
ครับ
แต่ทำไมคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจึงถอนตัวและไม่ใช่ถอนตัวอย่างเฉยๆด้วยตอนสุดท้ายถึงขนาดลาออกจากกันเป็นสมาชิกพรรคเลยติพอจะรู้เบื้องหน้าเบื้องหลังไหมคะ
ก็ต้องต้องทราบแหละครับเพราะว่า ทุกครั้งที่จะมีการประชุมใหญ่เพื่อเลือกตั้งตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีการที่จะล็อบบี้กัน
อ่าแน่นอน
ถ้าอาจารย์จำได้การเลือกตั้งอันที่เลือกได้เนี่ยเป็นครั้งที่สาม
ใช่เพราะเอ่อล่มล่มล่มอ่า
อ่า ใช่ ครั้งแรกเนี่ยนะครับผมเป็นคนลุกขึ้นมา แล้วก็อธิบายให้กับ องค์ประชุมซึ่งเป็นมวลสมาชิกคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยต้องขออธิบายว่า จะมีองค์ประชุมที่มีสถานะแตกต่างกันเพื่อเน้นการมีส่วนร่วมตามตามพรบพรรคการเมืองจะมีทั้งตัวสมาชิกพรรค
ค่ะ
ตัวแทนพรรคท้องถิ่น ประธานสาขาพรรคสสอดีตรัฐมนตรีอดีตกรรมการบริหารพรรค
โอ้หลายกลุ่มนะ
หลายกลุ่มครับเพื่อที่จะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของพรรคร่วมกัน
ค่ะ
ที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกกรรมการบริหารพรรคโดยเฉพาะหัวหน้า การเลือกเนี่ยนะครับจะกำหนดสัดส่วนน้ำหนักเปอร์เซ็นต์ไว้
อ่าเจ็ดสิบสามสิบอะไรพวกนั้นนะคะโอเค
ครับใช่ครับแต่นี้บังเอิญว่า เราก็มีการ แก้ไขข้อบังคับมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้นะครับเราหลักการคือเราให้ความสำคัญสสมากกว่า
อ่าฮะ
ปกติเนี่ยสสจะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าเพราะว่าสมัยก่อนเรามีสสอยู่จำนวนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับและองค์ประชุมอื่นประมาณสองร้อย นะครับเอาสรุปง่ายๆว่าทุกครั้งเนี่ยเราให้น้ำหนักสสประมาณ หนึ่งจุดห้า กับคนอื่น สมาชิกพรรคอื่นอาจจะได้ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า หรือหนึ่งเท่านะครับแต่ครั้งนี้ บังเอิญสสเราจากร้อยกว่าลดลงเหลือยี่สิบห้า มันจึงทำให้สัดส่วน เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ยทำให้สส มีสิทธิ์เลือกประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบต่อสามสิบขององค์ประชุมอื่น
ใช่ คือหนึ่งเสียงเท่ากับเจ็ดสิบอ่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นผมก็พยายามขอให้ที่ประชุม
อืม
ได้แก้ข้อบังคับไม่ได้แก้เพื่อใครแต่แก้เพื่อความเหมาะสมที่จะให้สสมีอัตราส่วนที่มากกว่าแต่ไม่ถึงมากกระเท่าเจ็ดสิบกับสามสิบ
ค่ะ
มันจะทำให้องค์ประชุมอื่นเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสำคัญเพราะนั้นเขาไม่มาก็ได้นี่จึงเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งในการที่องค์ประชุมอื่นเนี่ยในการประชุมครั้งที่สองเขาเลยไม่มาประชุมเพราะว่าอย่างไรก็ตามสสจะเป็นคนกำหนดอนาคตพรรคอยู่แล้ว
ก็เลยล่มสองครั้ง
ถูกต้องครับ
อ่า
พอมาครั้งที่สามเนี่ยเราก็เห็น เห็นสัญญาณชัดเจนว่าการดูแลสสหรือการพูดกับสสเนี่ยเป็นเป็นในทิศทางที่ใช้ทุนนำจุดยืนทางการเมือง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใช้ทุนนำสำหรับผมเนี่ยคือทุนมีความสำคัญถ้าเราพูดตรงไปตรงมานะอาจารย์แต่ทุนในสมัยนี้นะครับไม่สามารถนำพรรคการเมืองได้
ค่ะ
จุดยืนทางการเมืองกับความแน่วแน่และการสื่อสารที่ชัดเจนนะครับจะเป็นการนำและทุนตามมา
ค่ะ
เมื่อมีความแตกต่างกันคือผู้บริหารชุดนี้เขาต้องการใช้ทุนนำ ผมก็พยายามพูดหลายครั้งว่าถ้าพรรคการเมืองใช้ทุนนำเนี่ยนะครับผมคิดว่าสุดท้ายมันนำไปสู่การโกง ไม่มีทางหรอกครับที่จะใช้เงินแล้วกลับมาทำเพื่อประชาชน เพราะนั้นผมก็เลย ไตร่ตรองแล้วก็ใคร่ครวญว่าเมื่อมีการ ดูทิศทางของการประชุมครั้งนี้แล้วและมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคไปมานะครับซึ่งสุดท้ายกลับมาที่ท่านเลขาธิการพรรค
ค่ะ
ซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้าพรรค นะครับแล้วก็ที่จริงตอนประชุม กรรมการบริหารพรรคนะครับแล้วจะมีการเลือกรักษาการหัวหน้าพรรคเนี่ยผมเป็นคนลุกขึ้นมาอภิปรายต่อหน้าท่านเฉลิมชัยว่า ผมไม่เห็นด้วยกับท่านที่จะมาเป็นมาเป็นรักษาการหัวหน้าเพราะว่า
รักษาการ
มันจะแบกพรรคทำให้ตัวท่านเนี่ยต้องตอบคำถามประชาชนว่าเพราะท่านเคยลั่นวาจาว่า ท่านจะ
จะไม่เล่นละ
ท่านจะเลิกเล่นการเมืองไม่ใช่เล่นไม่ใช่หยุดนะจะเลิกเล่น
เลิกไปเลย
จะเลิกไปเลยผมบอกในฐานะเพื่อนกันในฐานะที่เคยเป็นสสสมัยเดียวกันผมคิดว่าไม่อยากให้ท่านเป็นรักษาการหัวหน้าเพราะท่านจะแบกไม่ไหว นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านจะตัดสินใจยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สสจะเป็นคนกำหนดท่านพูดใช้คำพูดอย่างนี้
แต่ในนั้นตอนนั้นทุกคนก็รู้ว่าสสส่วนใหญ่อยู่ข้างท่าน
ถูกต้องครับ ผมก็คิดอย่างนั้น แล้วพอเมื่อมันทิศทางมันเดินมาสู่จุดนี้ ผมก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับผมไม่ได้คุยกับท่านอภิสิทธิ์นะ แล้วผมก็ไม่ได้คุยกับคนที่จะลาออกไม่ได้ชวนใคร
ตีบอกตีไม่มาแล้ว
ปกติก็ตัดสินใจจะไม่มาเพราะว่ารู้สึกว่ามันมัน
มันไม่มีประโยชน์อะไร
มันมีประโยชน์อะไรถูกเหมือนกับสมาชิกอื่นๆที่เขา
อ่า
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วเรามีสิทธิ์แค่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ กับองค์ประชุมก็ตอนแรกตัดสินใจไม่มาแต่ท่านชวนก็ขอให้มา
อ่า ค่ะ
ผมก็เลยโอเคถ้าท่านชวนขอก็ไปร่วมประชุม
แล้วคุณพิสิทธิ์ล่ะ ทำไมถึงต้องลาออก
ผมเข้าใจว่าเหตุผลก็คงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
อืม
คือท่าน
คิดว่าพรรคไม่ใช่เหมือนเดิม
คือแต่ท่านอภิสิทธิ์ให้เหตุผลว่า ท่านจะต้องไปตอบคำถามตั้งแต่นับแต่วันที่ได้หัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารพรรคชุดนี้แล้วท่านไปทำเรื่องอะไร แล้วท่านต้องมาตอบคำถามโดยที่ท่านไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นด้วยหรือว่าท่านต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ท่านพูดง่ายท่านออกไปก่อนแล้วกลับมาดีกว่าดีกว่าแบกรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับผู้บริหารชุดนี้
อืม ทีนี้พอหลังจากได้แล้วเนี่ย ความไม่พอใจของสมาชิกมันมากมายก่ายกองถึงขนาดที่เรียกว่าเราเห็นภาพการลาออกที่สื่อมวลชนใช้คำว่าเลือดไหลไม่หยุด ออกเยอะไหมคะ
ที่จริงเยอะนะครับแล้วที่ไม่ออกแต่หมดใจ ก็มีอีกเยอะครับ
อือฮึ คืออยู่ แต่ว่าหมดใจ
อยู่ แต่หมดใจ เพราะว่ากระบวนการลาออกมันอาจจะเป็นปัญหาในทางปฏิบัติเขาก็คิดว่าไม่มีใจแล้วแต่ไม่เห็นไม่จำเป็นต้องไปออก
แต่เสียงในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เป็นสองทิศสองทางนะครับ คือทางหนึ่งก็บอกว่าก็ในเมื่อพรรคเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรก็ออกอันนี้ก็คือคนที่เห็นด้วยกับคนออก แต่บางคนบอกว่าถ้ารักพรรคจริงพรรคกำลังมีปัญหาทำไมถึงโดดหนีพรรคไปทำไมไม่อยู่แก้ปัญหาพรรคมันมีสองเสียงตีมานั่งตรงนี้พี่ให้โอกาสตีตอบ ว่าตกลงเนี่ยทิ้งพรรคตามที่คนก็กล่าวหาหรือมันมีเหตุผลอื่นเพราะอะไร
ก็ตลอดชีวิตที่เล่นการเมืองมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ตัดสินใจลาออกเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น กับตัวผมนะครับเพราะผมก็มีความมั่นคง
ค่ะ
แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยกับยุคของความเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ยนะครับถ้าเรา ยังอยู่กับพรรคที่เราคิดว่าในอนาคตมีแต่จะแย่ลงนะครับแล้วก็เราไม่ทราบเลยว่าเราไม่ไว้ใจผู้บริหารชุดนี้เนี่ยจะเอาพรรคเรา ไปตัดสินใจในนามส่วนตัวอย่างไร แล้วเราอยู่ร่วมด้วย กับจะต้องถูกตำหนิไปด้วยว่า
ก็ต้องรับผิดชอบด้วยแหละถ้าอยู่
ต้องรับผิดชอบเหมือนยกตัวอย่างเช่นการร่วมรัฐบาลครั้งที่แล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่อง ที่ผิดหรือถูกแต่ว่า กระแสมันทำให้ คนที่เลือกพรรคคู่แข่งมาตราหน้าว่าเราไปร่วมรัฐบาล
ก็คือต้องอธิบายกับคนว่าเอาสามปอว่างั้นเถอะใช่ไหม
ใช่ถูกต้องมันมันก็เหมือนกันเราก็เลยใช้บทเรียนที่เคยได้รับมาแล้วเนี่ยมาตัดสินใจเพื่อชัดเจน คือความชัดเจนในทางการเมืองซะให้ให้ชัดไปเลยว่าเราไม่ได้อยู่ร่วมด้วยนะครับเพราะเราไม่มั่นใจว่า
ค่ะ
เราจะมีส่วนในการที่จะให้เขาตัดสินใจเป็นในทิศทางที่ทำให้พรรคดีขึ้น
อืม
เช่นสมมุติเราครั้งนี้เราบอกว่าเราอยากจะเป็นฝ่ายค้าน นะครับเพื่อที่จะ ต่อสู้กับ ความไม่เป็นธรรมการใช้กระบวนการยุติธรรมเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเราจะต่อสู้อย่างเต็มที่เนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่าเราจะทำได้ไหมเพราะว่าผู้บริหารพรรคเนี่ยไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้เลย
แต่จริงๆมีฝีมือนะประชาธิปัตย์
มีอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าถ้านโยบายพรรคไม่ให้ทำเรื่องแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็คิดว่าเราก็ออกมาก่อนนะครับและส่วนการตัดสินใจในอนาคตเนี่ยก็จะดูทิศทางว่า
อือฮึ
พรรคประชาธิปัตย์ใน อนาคตหรือว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นยังไง
ค่ะ
เราค่อยว่ากัน แต่แน่นอนที่สุดเวลาทางการเมืองของคนรุ่นผมเนี่ยก็ถือว่าไปตรงกลางนะครับก็เหลือไม่มากนะครับ
มันยังยังได้เยอะ
เพราะนั้นก็จำ
คนไทยเราเล่นถึงเจ็ดสิบกว่า
ก็จำเป็นจะต้องก็จะต้องตัดสินใจแล้วก็ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนหรือจะทำอย่างไรเนี่ยก็ต้องมีเวลาในการทำเพราะฉะนั้นการตัดสินใจตรงนั้นก็ถือว่าได้ประเมินและตัดสินใจด้วยด้วยสภาพแวดล้อมและข้อมูลทั้งหมดที่มีครับ
ค่ะ ไปดีกว่า
ครับ
เอาละค่ะ